ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางสายน้ำแห่งใหม่ของเมืองพัทยา ที่ได้รวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรม และสินค้าจากทั้งสี่ภาคของประเทศไทย มาแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินพร้อมทั้งกิจกรรมหลากหลายอัดแน่น นั่งเรือ โหนสลิง ลูกบอลน้ำ มายากลบนเวทีกลางน้ำแห่งแรก และแห่งเดียวของเมืองพัทยา บ้านผีสิง เมืองลับแล หญิงหน้าไม้ หนังสี่มิติ ป้อนนมแพะและปลาคาร์ฟ พร้อมชมการแสดงประจำวันที่ยิ่งใหญ่ บนเวทีกลางน้ำวันละ2รอบ ตบท้ายด้วยมวยทะเลวันละ2รอบอีกเช่นกัน ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทห่างจากตัวเมืองพัทยาเพียง 5 กิโลเมตร โทร 038-706-340 หรือชมเว็บไซต์ www.pfmc.com ฟรี